คดีนี้มีการกล่าวหาต่อคณะกรรมการปปช.ว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อดีตปลัดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด พิบูลแพนพา เบิกจ่ายเงินค่าซ่อมแซมอาคารที่ว่าการอำเภอหนองพอกและบ้านพักข้าราชการจำนวนสามหลังแต่ไม่มีการซ่อมแซมจริง จากพฤติการนี้ทำให้ภาครัฐเสียหายเป็นเงินกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท
ก็คือเรื่องนี้มันมีการเรื่องที่จะจัดทำโครงการซ่อมแซมอาคารที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็บ้านพักราชการรวมสามหลังในปีห้าสาม ปรากฏว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ได้มีการเข้าไปซ่อมแซมจริงแต่มีการเบิกจ่ายเงินเรื่องนี้ก็มีตัวผู้ถูกกล่าวหานะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการตรวจการจ้างงานนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนอีกสองรายซึ่งเป็นกรรมการตรวจการจ้างงานเนี่ยนะครับ มีหน้าที่เบิกจ่ายเท็จรับรองว่ามีการซ่อมอาคารซึ่งไม่เป็นความจริงเป็นความเท็จ เพื่อไปเบิกเงินเอามานะครับเพราะฉะนั้นการกระทำก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดคือเบียดบังเงินจากทางราชการ
ปปช.ส่งสำนวนต่ออัยการสูงสุด เพื่อยื่นฟ้องต่อจำเลย ต่อมาศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคสี่ มีคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อทหนึ่งหนึ่งเก้าทับสองห้าหกสาม ระหว่างคณะกรรมการปปช.โจทก์ พิบูลแพนพาที่หนึ่งในฐานะประธานกรรมการตรวจการจ้างงาน เดชานาใจตรองที่สองสำริดหรือฤทธิโชคพันทองคำที่สาม โดยทั้งสองคนเป็นกรรมการตรวจการจ้างงาน ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคสี่พิพากษาว่า พิบูลแพนพาจำเลยที่หนึ่ง มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดเดิม คือเบียดบังทรัพย์จากทางราชการ ให้จำคุกห้าปี เดชานาใจตรองจำเลยที่สองสำริดหรือฤทธิโชคพันทองคำจำเลยที่สาม นอกจากมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดเดิม คือเบียดบังทรัพย์จากทางราชการแล้ว ยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบหก พิพากษาจำคุกคนละสามปีสี่เดือน แต่คำให้การของจำเลยทั้งสามเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา จึงให้ลดโทษหนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดคงเหลือโทษดังนี้ พิบูลแพนพาจำเลยที่หนึ่ง จำคุกสามปีสี่เดือน เดชานาใจตรองจำเลยที่สองจำคุกสองปีสองเดือนยี่สิบวัน สำริดหรือฤทธิโชคพันทองคำจำเลยที่สาม จำคุกสองปีสองเดือนยี่สิบวัน
ศาลก็ได้มีคำพิพากษาตัดสินลงโทษว่าจำเลยมีความผิดจริงส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนซึ่งเป็นกรรมการตรวจการจ้างก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน จำเลยที่หนึ่งในการกระทำความผิดครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยครับก็งบประมาณนี่ประมาณ สองแสน กว่าบาทเองก็ทางหน่วยงานก็คงต้องไปเรียกค่าเสียหายนี้คืนจากทางผู้ถูกกล่าวหานะครับ
ผลของคำพิพากษาฝ่ายจำเลยยื่นอุทธรณ์แต่คณะกรรมการปปช.และอัยการเห็นว่าบทลงโทษเหมาะสมแล้ว ไม่ติดใจอุทธรณ์ส่วนความเสียหายหน่วยงานจะต้องดำเนินการเรียกเงินคืนจากจำเลยทั้งสาม กระบวนการหลังจากที่ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วเนี่ยมีการอุทธรณ์
เอ่อตอนนี้จำเลยเป็นคนอุทธรณ์ นะครับแต่คณะกรรมการปปช.แล้วก็อัยการเห็นว่าโอเคแล้ว ไม่อุทธรณ์ ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะจำเลย ถูกต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดจริงตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการปปช.
คดีนี้สู้ได้กี่ศาลท่าน
คดีนี้ก็สู้ได้ทั้งหมดสามศาลแต่ในชั้นฎีกาเนี่ยต้องเป็นไปตาม ระเบียบของทางประธานศาลฎีกาว่าจะฎีกาได้หรือไม่แต่ชั้นนี้จำเลยกำลังอุทธรณ์อยู่ครับ